プラス100円手数料。
ไม่เคยเจอแล้วนั่งมา 2-3 ครั้ง ไม่เข้าใจค่าดำเนินการอะไรวะ100เหมือนเราจะโดนแท็กซี่ญี่ปุ่นโกงครับทุกคนในใบเสร็จก็เขียนว่า900 600กับ300ไหมทุกคนนี่ก็เป็น900แล้วทำไมเขาคิดเรา1,000อะทุกคนทุกคนครับวันนี้เนี่ยพวกเรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเดินนะฮะเพราะว่าพวกเราเพิ่งซื้อรองเท้าใหม่กันคนละคู่
ใช่
<laughs> ดู นะพวกก็เหมือนกันเห็นไหมเรารู้สึกว่าไม่อยากเดินอ่ะเพราะว่าฝนตกไงเราก็เลยว่าจะลองเรียกแท็กซี่ดูแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้พวกเราก็เดินมาที่ถนนใหญ่แล้วนะใช่พวกก็เรียกแท็กซี่แล้วที่ผมบอกว่าผมเรียกแท็กซี่เพราะว่าผมซื้อรองเท้าใหม่เนี่ยผมหยอกเล่นนะแต่ความเป็นจริงก็คือเรามีของเยอะมากทุกคนดูเห็นปะใช่กระเป๋าหลายใบแล้วเนี่ยจะของฝากอะไรอีกไง แล้วเราต้องเดินประมาณ2 กิโลอ่ะครึ่งชั่วโมงผมก็เลยคิดว่าเราเรียกแท็กซี่ดีกว่าเนาะ ดูดิ พอเอามากองเป็นกองเดียวกันเนี่ยเห็นไหม มันขนาดนี้เลยทุกคน แต่ละคนก็ต้องถือแบบ 2-3 ใบไงแล้วกระเป๋าผมข้างหลังนี่ก็หนักเหมือนกันก็เลยเรียกแท็กซี่เนาะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการนั่งแท็กซี่ที่ ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ จะโดนโกงไหมทุกคน <laughs> แต่คงไม่น่าโดนนะ คนนี้ได้ไปก่อนนะ นี่ประตูเปิดเองด้วยทุกคน ไฮเทคมากเราเคยนั่งอย่างนี้ยัง
เคยละ
เคยใช่ไหมครั้งแรกวันแรกไหม แต่วันก่อนเราโคตรเท่เลยอะที่คาวาซากิอะโอ้โหมาอย่างเท่มาจอดแล้วเราฟุบแล้วก็เปิดประตูฟุบโอ้โคตรโหด
ใช่
นี่ญี่ปุ่นก็มีการกดแตรเหมือนกันนะ เอาต้องข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ กระเป๋าอะเปิดข้างหลังไหม
กระเป๋าเปิดแล้วなんか後ろに荷物
เข้ามาไง เอาพี่ใจเย็นพี่ นึกว่าจะเปิดเอง กระเป๋าโคตรหลายคู่เลย นี่ตอนกลับไทยจะต้องระวังนะ <laughs> ของเราเยอะมากไงเราก็เลยต้องขึ้นแท็กซี่นะเพื่อความสะดวกสบาย คือเราใช้พลังงานมาเยอะมากๆแล้วเราอยู่นี่10 กว่าวันแล้วไง เดี๋ยวมาดูกันว่าแท็กซี่ที่นี่เป็นยังไงดูนะว่าหมดกี่บาทสติ๊กเกอร์ฟิซ่าสักอันไหมพี่
新宿ステーションです。
あ、はい、新宿駅です。
ขึ้นมาแล้วนะฮะทุกคนภายในแท็กซี่ของเขาเนี่ย ก็จะเป็น กระจกกั้นอย่างนี้นะ ขึ้นแท็กซี่ที่นี่เนี่ยหายห่วงได้นะเพราะว่าเหมือนว่าเขาแบบว่า เป็นพนักงานของบริษัทใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นพนักงานประจำ
คือ ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยเขาจะแบบใครได้งานก็คือคนนั้นได้ไปใช่ไหม
รายได้ส่วนตัวรายได้บุคคลปะ
รายได้ส่วนบุคคลแล้วก็อาจจะมีแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้บริษัทนั่นแหละเมื่อกี้ตอนที่เรากด เรียกแท็กซี่อ่ะเหมือนเขายังไม่เปิดบริการวะ
ใช่
คือจะบอกว่าที่นี่ไม่ได้เรียกได้24 ชั่วโมงหรอ
รู้สึกว่าอย่างนั้นนะว่า คือ อันนี้เดานะแต่อาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มก็คือ เขาจะแบ่งเวลาแบบช่วงเช้าแบบเนี้ยเขาไม่ให้เรียกแต่จะให้โบกอย่างเดียวเพื่อให้คนที่แบบแท็กซี่ปกติได้แบบรับเต็มไง ส่วน คนที่เรียกเนี่ยจะเรียกแบบผ่านแอปเนี่ยอาจจะต้องรอหน่อยประมาณแบบสายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นช่วงเวลา อ๋อ
อืมอาจจะนะเนี่ยอาจจะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านั่งแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นระยะทางประมาณเนี้ยกี่บาท จะบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะที่เราจะอยู่กับปุ๊เพราะว่าปุ๊ต้องไปเรียนแล้วก็เปิดเทอมแล้ว แล้วก็จะมีเวลาให้เรา
เฮ้ย
3 วันให้เราเอาตัวรอดด้วยตัวเอง
กี่บาท 900
นะ
1000円です。
900
1,000
1000円。
900อ่ะ
1,000
ภาษีอ่ะ มิเตอร์เขียน900แล้วแต่เขาบอกว่า1,000
1000円ですか
あ、プラス100円手数料。
อ๋อค่าดำเนินการใช่ ก็เป็น1,000
1,000เหรอ
ใช่1,000เป๊ะ อ่ะ
ค่าดำเนินการอะไรวะแล้ว900นั่นไม่ใช่ค่าดำเนินการหรอ ไม่เคยเจอแล้วนั่งมา 2-3 ครั้ง ใช่ไหม
ใช่
ไม่เข้าใจค่าดำเนินการอะไรวะ100
เนี่ย
ค่าดำเนินการช่วยเปิดไอ้นี่เหรอ
ありがとうございます。
ありがとうございます。
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจค่าดำเนินการอะไร100
พอดูไปเสร็จเลย
คือเรานั่งมา 2-3 ครั้งแล้วนะไม่เคยมีนะแบบ ค่าดำเนินการอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเอาตามมิเตอร์เลยถูกไหม
หรือว่าแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นเขาเล่นแล้วนะทุกคนในเบสิกก็เขียนว่า900ใช่ไหม
ใช่
600กับ300ไหมทุกคนนี่ก็เป็น900แล้วทำไมเขาคิดว่า1,000อ่ะทุกคน
อ๋อไม่ทอนเหรอ
เขาบอกว่า1,000แต่ในไอเนี่ยมิเตอร์ขึ้นว่า900แล้วถามว่า900เหรอครับเขาบอกอ๋อค่าดำเนินการ
แล้วดำเนินการอะไรคือตอนเราขึ้นแรกๆอ่ะนั่นคือเขาเริ่มคิดนะเขากดนั่นคือมันสตาร์ทแล้วใช่ไหม คือมันสตาร์ท300ป่ะเนี่ยแล้วก็เราระยะทางเรา600ก็กลายเป็น900แล้วอ่ะจริงๆเงินมันไม่ได้เยอะนะแต่เราคาใจตรงที่ว่าเหมือนเราจะโดนแท็กซี่ญี่ปุ่นโกงอะทุกคน 1,000 เยนที่เราจ่ายไปเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยนั้น250 บาท แล้วเราเหมือนจะโดนชาร์จไป100 เยนใช่ไหมก็ประมาณ25 บาทเองคือเลขมันไม่ได้เยอะแต่
อืม
เราคาใจ ใครที่เคยนั่งแท็กซี่ญี่ปุ่นมีประสบการณ์ยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอก
โดนแบบ โดนแบบค่าบริการเก็บเพิ่มทีหลังอะไรเงี้ย
ที่ผมโดนนี่คือปกติหรือเปล่าหรือไม่ปกติแต่เมื่อกี้ตอนสุดท้ายน่ะลองดูภาพย้อนหลังได้ตอนที่เราเอากระเป๋าเสร็จเนี่ยหน้าเขาดูกล้องแล้วเขาแบบ
ครับ
กลัวๆนะ
ครับ
เขาปกติแท็กซี่ญี่ปุ่นพอเสร็จได้ยังไงอาริกาโตใช่ไหมแต่เมื่อกี้ไม่มี
เออใช่
ไม่มี
ลองดูย้อนหลังได้เลย
ใช่นะใช่ใช่ปกติ
แกมองกล้องแบบคิดในใจว่าชิบหายมีพวกมึงถ่ายคลิปประมาณนี้เหรอแกอาจจะมองอย่างนี้เมื่อกี้
เป็นไปได้
คือผมว่าผมโดนแท็กซี่ญี่ปุ่นโกงแน่นอนทุกคนใครที่เคยมีประสบการณ์นั่งแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามีอย่างนี้ไหมโอเค ที่เหลือแล้วก็เดินทางต่อนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ผมอยู่กับบุเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย เขาจะต้องกลับไปเรียนแล้วเพราะว่าเขาเริ่มเปิดแล้วหลังจากที่หยุดประมาณ10
ใช่ครับ
กว่าวันนะ
ใช่10 วัน
ก็คือเราเหลือเวลาที่ญี่ปุ่นประมาณอีกสัก 3-4 วันแล้วก็เราต้องเอาตัวรอดกัน2 คนผมกับฟายิดนะ
อือฮึ
ก็ไม่รู้กันจะเป็นยังไงแต่ต้องขอบคุณปุ๊มากๆนะฮะตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะ
ไม่เป็นไรยินดียินดียินดี
ยินดีมากๆ
ยินดียินดี
ขอบคุณมากๆนะ
อือฮะ
เขามีเพจอยู่บันทึกการเดินทางของฟูรุติดตามได้เขามีบทความเขามีนู่นนี่นั่นโพสตลอดนะแล้วก็ที่สำคัญเขารับสอนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ถ้าใครจะมาญี่ปุ่นเนี่ยแล้วอยากจะได้ไกด์สักคนเนี่ย
ครับ โอ้โฮ
ติดต่อเขาได้ถ้าว่างตรงกันดีลกันได้ก็ไม่มีปัญหาทุกคน
ครับ
บอกเลยว่าขอให้โชคดี
ครับผม
นับตั้งแต่นี้ จะไม่งอแงจะดูแลตัวเองให้ดีประมาณนี้ครับทุกคน
โอเคครับ
โดนแท็กซี่โกงนี้ น่าจะโกงนั่นแหละ หรือถ้าเป็นค่าดำเนินการจริงๆอ่ะแล้วใครเคยโดนอย่างนี้ก็คือบอกได้อาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้
เออลองคอมเมนต์
แต่ดูจากใบเสร็จแล้วน่าจะโดน <laughs> คือผมอะไปประเทศไหนก็ตามผมโดนโกงตลอดแต่ญี่ปุ่นนี่เป็นหนึ่งประเทศที่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่โดน
อืม
แต่แล้ววันนี้ <laughs> ก็มาถึง ก่อนจะกลับนะฮะผมโดนโกงนะ